หัวพ่นมีไปให้เลือกห้าหัวห้าสไตล์ห้าแบบครับ ลูกค้าเลือกใช้ได้เลยนะครับหัวพ่นเปลี่ยนง่ายๆอย่างนี้เลยนะเอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับนะ นะแรงๆครับ นะแรงๆเลยนะครับผม โอ้โหลูกค้าอย่างตึงนะครับ นี่แหละเป็นเครื่องพ่นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ นะครับนะลูกค้าเป็นแบตเตอรี่ที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงมากๆคือบางคนเนี่ยอยากได้เครื่องพ่นยาที่แรงลูกค้าก็จะมองแต่ตัวมอเตอร์ปั๊มคู่มอเตอร์คู่นี่มันเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะ แบตเตอรี่ก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับถึงจะทนนะครับยังไม่ทันเติมน้ำเลยแบกน้ำหนักสิบกิโลไปแล้วลูกค้าเติมน้ำไปทีนี่คือแบกหลังแอ่นเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องพ่นแบตลิเธียมแบตลิเธียมนี่คือน้ำหนักเบาตัวแบตเตอรี่แทบจะไม่มีน้ำหนักเลยนอกจากมันเบาแล้วยังมีแรงดันไฟฟ้าสูงด้วยคือพ่นออกมาจริงๆนะ แทบไม่ต่างเลยจากสิบสองบาร์ครับลูกค้าดูเอา